ทักทายคือเก่าค่ะ มื้อนี้ระดากะทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นงานสวนเนาะค่ะเนาะ ทำทุกอย่างค่ะ Traffic Control เนาะค่ะเนาะ ตั้งป้ายจราจร ตรงนี้ก็จะปิดถนนเนาะค่ะเนาะ ปิดถนนก็คือปิดการจราจรบ่มีการจราจรเนาะค่ะเนาะ ช่องทางนี่ก็คือปิดหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ทำงานมื้อนี้ยาวไปเลยค่ะ ยาวแต่นี่ยาวไปถึงพู้นค่ะ สุดทางพู้นแล้วค่ะ ตัดสวนตัดปาล์มตัดต้นไม้แล้วก็เอาอันขี้ไม้เนาะค่ะเนาะ มาอันนี้อีกเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ล่ะค่ะ สวนออสเตรเลียเนาะค่ะเนาะ พนักงานก็บ่มีแต่ออสเตรเลียเดะค่ะ ก็มีหลายเชื้อชาติคือกันเนาะค่ะเนาะ ออสเตรเลียมันมีหลาย เอ่อ จั่งใดล่ะ หลายประเทศเนาะค่ะเนาะ มาอยู่แล้วก็ทำงานคือจั่งระดาจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็สิมีฟิลิปปินส์ อินโด มาเลย์ อิหยังเนาะค่ะ หลายเชื้อชาติค่ะ ก็มาทำงานคือกันเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ฝากกดไลก์กดติดตาม Traffic Control ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ